เกิดเหตุลอบวางระเบิดชุดอาสาสมัครรักษาดินแดนหลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยคณะครูในอำเภอเมืองนราธิวาสแต่ว่าระเบิดทำงานขณะที่รถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่นั้นวิ่งผ่านไปแล้วประมาณ สามสิบ เมตร ก็เลยทำให้ไม่มีใครนั้นได้รับอันตรายค่ะ หน่วยงานด้านความมั่นคงเข้าตรึงกำลังริมถนนสามแยกทางเข้าโรงเรียนบ้านจะแลเกาะหมู่ที่เจ็ดตำบลมะนังตะยออำเภอเมืองนราธิวาสเพื่อรักษาความปลอดภัยระหว่างเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุหลังได้รับแจ้งว่ามีเหตุลอบวางระเบิดค่ะจากการตรวจสอบพงหญ้ารกทึบซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุก็พบระเบิดถูกบรรจุใส่ไว้ในถังแก๊สปิกนิกหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารค่ะตกกระจายเกลื่อนพื้นถนนและพงหญ้ารกห่างจากจุดเกิดเหตุก็เป็นบ้านพักของนายมะกือตาแจะมะเระถูกสะเก็ดระเบิดได้รับความเสียหายเล็กน้อย จากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุขณะที่ชุดคุ้มครองตำบลมะนังตายอนำกองอาสารักษาดินแดนรวมสี่นายขี่และก็นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์สองคันเพื่อปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยกับคณะครูโรงเรียนบ้านจะแลเกาะเมื่อเสร็จภารกิจก็ได้ขี่รถจักรยานเพื่อกลับฐานห่างจากโรงเรียน ห้าร้อย เมตรเมื่อมาถึงบริเวณสามแยกปากทางเข้าโรงเรียนบ้านจะแลเกาะผู้ก่อเหตุไม่ทราบจำนวนที่แฝงตัวก็ได้จุดชนวนระเบิดจนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวแต่ว่าเคราะห์ดีค่ะที่กองร้อยรักษาดินแดนทั้งสี่นายนั้นได้วิ่งผ่านจุดเกิดเหตุออกไปประมาณ สามสิบ เมตรจึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ